สวัสดีครับผมเอเบฮะวันนี้เรามาอยู่กันที่ไนกาล่าอินการ์เด้นนะครับ พร้อมกับแขกรับเชิญตรงนู้นฮะ โอเค ซึ่งวันนี้นะฮะผมจะ พาแขกรับเชิญเนี่ยมาถ่ายรูปกันที่ไนกาล่าอินการ์เด้นแห่งนี้นะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปถ่ายรูปหรือว่าเดินเล่นกันเนี่ย สิ่งที่เราควรต้องทำเลยนะครับ ในการไปคาเฟ่หรือสถานที่ต่างๆนะครับ ที่มันเป็นการที่จะไม่เสียมารยาทต่อสถานที่นั้นนะฮะคือเราจะต้องไปซื้อของ ของคาเฟ่หรือที่แห่งนั้นก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปซื้อของแล้วก็ เริ่มไปหาที่ถ่ายภาพในไนกาล่าอินการ์เด้นแห่งนี้กันเลยครับผม ตามมา ไปครับทุกคนเราได้มาแล้วครับหนึ่งแก้วชามะนาว โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปหาแขกรับเชิญเรา แล้วก็พากันไปถ่ายรูปเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับน้องสองคนนะครับ ที่ให้เกียรติมารายการเที่ยวมาถ่ายไปของผมนะครับ ในคลิปนี้นั่นก็คือน้อง
สวัสดีค่ะปิ่นค่ะ สวัสดีค่ะบูมค่ะ
โอเคครับน้องสองคนนี้ก็ถือว่าให้เกียรติในรายการเที่ยวมาถ่ายไป เป็นอย่างมากเลยนะครับ ใน EP แรกนะครับ ใน EP แรกแล้วก็ไม่รู้จะมี EP ต่อไปหรือเปล่า นะครับ โอเค เดี๋ยวพี่จะพาพวกเราไปถ่ายรูป ในกาล่าที่นี่ เดี๋ยวเราไป หามุมถ่ายรูปกัน โอเค ไปกันเลยครับผม เดี๋ยวผมจะให้น้องบูมเนี่ยถ่ายก่อน โดยที่ว่าผมจะใช้เป็น Canon นะครับ 750D แล้วก็ใช้เป็นเลนส์ fix นะครับ เพื่อที่จะได้ หน้าชัดหลังเบลอนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายวิวตรงนี้นะครับ แสงก็คือเอามาจาก พระอาทิตย์ล้วนๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้น insert ภาพให้ดูนะครับ โอเค ไปต่อกันเลย สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้อง ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็คือไนกาล่าอินการ์เด้นแห่งนี้นะครับ แล้วก็น้องสองคนนะครับที่ให้เกียรติมาในรายการเที่ยวไปถ่ายมาของผมนะครับ ใน EP แรกนะครับ ก็ต้องขอบคุณน้องปิ่นกับน้องบูมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็ ไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ